อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้นำสาระความรู้ดีๆนะครับที่ได้ทั้งความสนุกนะครับความบันเทิงและก็แถมยังได้บุญอีกด้วยนะครับมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันใน topic และ content ของเรื่องมุอัลลัฟนะครับหรือผู้ที่เปลี่ยนมารับนับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอเขาเป็นอดีตนักกีฬาและก็ยังมีบทบาทอยู่ในวงการกีฬานะของประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากมีชื่อเสียงมีฝีมือที่บอกได้เลยว่าเก่งมากอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นชาวนิวซีแลนด์เนาะและเขาเนี่ยเป็นใคร มีที่มาอย่างไรบ้างเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงเปลี่ยนมานับถืออิสลามได้ไงไปติดตามชมพร้อมๆกันดีกว่า นะครับผมอย่างที่เราบอกกันว่าวันนี้เราจะพูดถึงนักกีฬาท่านหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ชื่อว่า Sonny Bill Williams นะครับเขาก็เกิดที่ประเทศนิวซีแลนด์เนาะเมื่อวันที่3สิงหาคมพุทธศักราช 2528 นะครับ ตัวเขาเนี่ยได้เล่นกีฬาในความเป็นมืออาชีพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชกมวยรุ่นเฮฟวีเวทนะครับก็คือเขาก็ค่อนข้างมีรูปร่างที่สูงใหญ่เนาะมีความแข็งแรงอย่างมากแล้วก็ยังเล่นกีฬารักบี้อะไรอย่างนี้ด้วยครับซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ได้รับโอกาสในการติดทีมชาติหรือการเล่นลีกเล่นทีมที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย โดยตัวเขาเนี่ยก็เริ่มอาชีพของเขาใน รักบี้ลีกนะครับซึ่งก็เล่นในตำแหน่งแถวที่2ใน8ฤดูกาลนะครับไม่ว่า จะเป็นสโมสรหรือว่าในระดับทีมชาติก็ตามเนี่ยเขาได้รับรางวัล RLIF Award for Rookie of the Year ครับในปี 2004 นะครับแล้วก็ยังได้รับรางวัลเรื่องของ International Player of the Year ในปี 2013 แล้วก็ในปี 2020 เนี่ยเขาก็ได้เล่นให้กับ Toronto Wolfpack ครับใน Super League แล้วก็ได้ย้ายไปที่ Sydney Roosters นะครับในปีเดียวกัน อย่างก็ที่บอกเนาะ Sydney Roosters นี่ก็แน่นอนเลยเป็นทีมจากนิวซีแลนด์อะไรอย่างนี้นี่เอง ตัวเขาเนี่ยก็ได้เล่นให้กับทีมชาติหรืออะไรอย่างนี้จนเป็นที่รู้จักนะครับในเรื่องของชื่อเสียงในกีฬารักบี้อะไรอย่างนี้ โดยที่ตัวเขาเนี่ยก็ได้ชกมวยเนี่ย ในฐานะการเป็นนักมวยอาชีพเนี่ยทั้งหมดเนี่ย7ครั้งเลย เขาเนี่ยได้ชนะไฟเฮฟวีเวททั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับและยังเป็นสมาคมมวยอาชีพแห่งนิวซีแลนด์อะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มี หน้าที่หรือความรับผิดชอบเนี่ยที่ค่อนข้างอยู่ในวงกว้างนะครับ โดยที่ในครอบครัวของเขาเนี่ย ก็ได้มีส่วนร่วมในเกี่ยวกับการกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้องสาวของเขานะครับก็เป็นอดีตกัปตันทีมฟุตบอลทีมชาตินิวซีแลนด์อะไรอย่างนี้เลย พี่ชายของเขาเองก็เคยเล่นในลีกรักบี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ ได้รับ แรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันจากครอบครัวอะไรต่างๆครับซึ่งเขาก็ทำให้เขาเนี่ยได้เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ได้สร้างผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ให้กับสังคมอย่างชัดเจน โดยที่ตัวเขาเนี่ย แน่นอนว่าเราก็รู้กันว่าเขาได้เปลี่ยนมารับนับถืออิสลามเนาะหลายคนก็สงสัยว่า ด้วยภาพลักษณ์ของเขาหรือว่าบุคลิกของเขาอาจจะดูไม่ใช่เหมือนมุสลิมนะแต่ว่าแน่นอนเลยว่าเขาเปลี่ยนมารับนับถืออิสลามอย่างชัดเจนแล้ว ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีรอยสักที่อาจจะเป็นรอยที่ใหญ่ดูชัดเจนนะครับอาจจะดูมีความ ตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ถ้าใครหลายคนเห็นคงบอกอุ๊ย เนี่ยนักเลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะตัดสินอะไรเขาได้เลยนะครับเขาเนี่ยเป็นมุสลิมที่ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับศาสนาอิสลามมากรวมถึงให้ความสำคัญกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับโดยที่ ถ้าเกิดเรามามองเรื่องราวของเขาจริงๆเนี่ย ตัววิลเลียมนะครับเขาเปลี่ยนมารับนับถืออิสลามเนี่ยในปีพุทธศักราช 2552 นะครับ จน ถือได้ว่าเขาเป็นมุสลิมคนแรกที่ได้เล่นกับทีม All Blacks นะครับ และเขาเนี่ยก็ได้ประกาศความเชื่อนะครับว่าเขาเนี่ย นับถืออิสลามนะเขาเป็นมุสลิมเขาได้เปลี่ยนมารับนับถืออิสลามเขาได้บอกกับคนทั้งแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยถึงแนวทางการใช้ชีวิตสิ่งที่เขาศรัทธาสิ่งที่เขาเชื่อนะครับซึ่งเขาก็ยืนหยัดเลยผมเนี่ยเป็นมุสลิมแล้วแล้วก็วิถีชีวิตของผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าจะในสื่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามครับเราจะได้เห็นรูปว่าที่เขาเนี่ยไปแสวงบุญอุมเราะห์ที่มักกะนะครับหรือว่าการไป มะดีนะห์อะไรเงี้ย เขาก็ สิ่งที่สำคัญหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าเขาเนี่ยเป็นพลเมืองสองสัญชาตินะก็คือนิวซีแลนด์และซามัวนะครับ พอเราพูดถึงการรับนับถืออิสลามเนี่ยสิ่งสำคัญเนาะในฐานะของการเป็นมุสลิมอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญกับความเป็นอุมมะหรือประชาชาติอิสลามที่เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยที่ตัวเขาเนี่ยครับก็ได้ยืนหยัดสำหรับพี่น้องมุสลิมอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะ กับเรื่องปัญหาชาวมุสลิมอุยกูร์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับที่เราจะรู้ได้ว่ามีการกดขี่ข่มเหงทำให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องเจ็บช้ำน้ำใจเลยบางทีเนี่ยอาจจะเกือบถึงขั้นการเสียชีวิตหรืออะไรต่างๆเนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็ได้ออกมายืนหยัดแล้วก็คอยต่อสู้นะครับเขาอาจจะไม่สามารถไปที่ประเทศนั้นไปแก้ไขปัญหาได้ในเชิงการเมืองหรืออะไรแต่เขาก็ออกมาพูดและยืนหยัดจุดยืนของเขาเองตลอดว่า ในการที่เขาเป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องพี่น้องมุสลิมด้วยกันเอง แล้วก็ได้มีบทบาทในการพูดถึง เรื่องเมื่อตอนที่เกิด การก่อการร้ายครับที่ชาวมุสลิมนะครับใน มัสยิดในเมืองไครสต์เชิร์ชเนี่ย ก็ได้ถูก สังหารเนาะถูกยิงอะไรเงี้ยเขาก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ ก็นับว่าเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่ น่าสนใจเพราะว่าการที่คนหนึ่งเนี่ยจะ เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นมุอัลลัฟได้เนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มีความยากในตัวอยู่แล้วเนาะการเปลี่ยนวิถีชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ย มันก็เหมือนการเปลี่ยนสังคมไปใน อีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าการเป็นมุสลิมเนี่ยวิถีชีวิตอะไรต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่เขาก็ได้ยืนหยัดในจุดยืนของเขาและเขาก็พร้อมที่จะปกป้องพี่น้องมุสลิมของเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะในฐานะพี่น้องร่วมศาสนาในฐานะเพื่อนมนุษย์นะมีความมนุษยธรรมต่างๆที่มอบให้กัน นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของ Sonny Bill Williams นะครับก็เป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงมีความสามารถโด่งดังในประเทศนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็คนในโลกเนี่ยในช่วงนี้แน่นอนว่าหลายคนต้องรู้จักเขามากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ในฐานะนักกีฬาแต่ว่าก็ฐานะพี่น้องมุสลิมที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่ออิสลาม เราก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นข้อคิดหรือแรงบันดาลใจดีๆที่ทำให้พี่น้องมุสลิมดีๆ พี่น้องมุสลิมหรือว่าพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมเองเนี่ยได้รับความรู้ดีๆนะครับได้รับสิ่งดีๆไป ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาเรื่องราวของใครมาหรือว่าเราจะนำเสนอในคำสอนศาสนาอิสลามในเรื่องไหนนั้นก็อยากฝากให้พี่น้องเนี่ย ช่วยติดตามช่วยดูคลิปของเราเพราะบอกเลยว่ามันสนุกมากแล้วก็ได้สาระความรู้อะไรมากมายเลยครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับแต่ก็อยากให้พี่น้องเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยในการทำคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องลาไปจริงแล้ว ก็เดี๋ยวกล่าวสลามและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุม